ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็มากับงานสัมภาษณ์นะฮะในงานเปิดตัวของเกอร์เม่นะฮะแล้วเรามาผลิตภัณฑ์กันนะฮะว่ามีสินค้าอะไรบ้างวันนี้งานอะไรมีอะไรครับ
สวัสดีครับ วันนี้งานเปิดตัวกูเม่มาร์เก็ตสยามพารากอนนะครับ คือที่นี่เขา renovate ใหม่ทำใหม่ใช้ลายสวยงามกว่าเดิมเวอร์วังอลังการ ก็งานวันนี้นายประมงก็ไม่ยอมแพ้เราจัดโปรให้หนังปลาหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ
นี่
จริงๆของเราขายในกูเม่มา สาม ปี และเราเติบโตขึ้นกับกูเม่เรื่อยๆ แล้ววันนี้เรามีสินค้าในกูเม่ประมาณ ยี่สิบ กว่ารายการ โดยเฉพาะตัวนี้คือพระเอกของเราตัวขายดีสุด ซึ่งหนังปลาแซลมอนไข่เค็มของนายประมงนะเรามีขายยันเซเว่นอีเลฟเว่นและส่งออกกว่า สิบเก้า ประเทศ แค่เซเว่นอีเลฟเว่นก็หมื่นกว่าสาขาแล้ว
ค่ะ
แล้ววันนี้อ่ะขอบอกก่อนว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยเราทำตามสิงคโปร์เราทำตามเขาก็จริงแต่เราพัฒนาสูตร
ค่ะ
ขึ้นมาให้มันเหนือกว่าเขาแถมราคาถูกด้วยและเป็นของคนไทยเอง
อร่อยกว่า
ค่ะ
เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สิงคโปร์ไปไปซื้อห่อสามร้อย
ส่งออกด้วยเหรอฮะส่งออกด้วยเหรอฮะ
สาม
ฮะ
ส่ง
ส่งออก
ส่งออกกว่าสิบเก้า
ออกด้วย
ด้วยสุดยอดเลยคุณผู้ชม
ประเทศครับ สิงคโปร์ห่อ สามร้อย ไม่พอเขาใช้คำว่า fish skin salted egg fish skin salted egg คือหนังปลาไข่เค็ม เขาไม่กล้า declare เป็นแซลมอน เพราะฉะนั้นรู้ไหมว่าคือปลาอะไร
อ่าฮะ
ไอ้ fish skin อ่ะ สุดท้ายก็มาจบที่ดอลลี่เวียดนามหรือปลาหวาปลาปลาปลาสวาย
อ๋อ
ปลาสวายซึ่งปัญหาของปลาสวายมันมีคาวกลิ่นคาวแรงมาก เขาวิธีการแก้คาวเขาทำไงรู้ไหม เขาใส่เครื่องเทศหนักๆ แล้วใส่เนยลงไป แล้วผลลัพธ์คือมันคือ snack อะ snack ต้องทานแล้วเพลินนะ ไม่ใช่ทานสามคำแล้วเลี่ยน
อืม
อันเนี้ยนายประมงแก้ไขปัญหาตรงนี้หมดเลยแล้วอย่าเพลินนะซื้อไปคุณจะเพลินกินทั้งซอง
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้สองรสเด็ดสองรสดังนะครับหม่าล่ากับไข่เค็ม หนังปลาไข่เค็มหม่าล่ากับหนังปลาไข่เค็มรสดั้งเดิมครับนายประมงครับผม
ใช่
ได้ค่ะแล้วคุณม่านฟ้าวันนี้มาในงาน
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็มางานเปิดตัวของกูเม่นะคะแล้วก็มาร่วมแสดงความยินดีกับคุณพลด้วยนะคะเพราะเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วและที่สำคัญเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของนายประมงเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
แล้วก็รสที่ชอบนะคะจะเป็นรสนี้ค่ะมีรสหม่าล่านะคะกับรสนี้เลยที่เป็น signature ของเขานะคะ
ๆอ่าฮะ
แล้วก็จริงๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยเขามีตัวปลาข้างเหลืองเนาะใช่ไหมจริงๆมานานแล้ว
ใช่ปลาข้าวเหลืองแล้วก็มีนี่ไง
ตัวไหนคะ
อันนี้ปลาข้าวเหลืองแล้วจัดโปรด้วยหนึ่งแถมหนึ่งเหมือน
ว้าว
ใช
กัน
สุดยอดเลยคุณผู้ชม
่ตัวนี้ค่ะ
ปลาข้างเหลืองปลาข้ข้างเหลืองนี้
อืม
ขายดีที่จีนใช่ไหม
ขายดีที่สุดขายที่จีนขายดีส่งออกเพราะว่าปลาข้างเหลืองอ่ะเดี๋ยวมันฟังพูดหน่อยครับ
ค่ะ อ่าปลาข้างเหลืองนะคะจะเป็นตัวที่ขายดีที่จีนมากๆนะคะแล้วก็
อ๋อ
คนจีนอ่ะเหมือนเคยคุยกับคุณพลเนาะคุณพลบอกว่าเขาชอบอะไรที่เรียวๆเนาะดูแล้วแบบ
อืม
เรียวๆมีหาง
เออมีหางอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเออเป็นไอเดียใหม่ที่เรารู้ว่าอ๋อไม่น่าแบรนด์นายประมงอะค่ะเขาถึง
ค่ะ
ค่ะ
ส่งออกส่งออกทั่วโลกเลยดีกว่าเนาะตอนนี้
ใช่ไอ้ที่เห็นในไทยเนี่ยเรายอดขายแค่มาสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
อืมอืมอืม
อ่า
หลักๆคือส่งออก
ว้าวแล้วหาซื้อที่ไหนได้บ้างฮะนอกจากสินค้า
ใช่
ก็ตอนนี้ก็จะมี
นอกจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตไอ้ยนอกจากเกอร์เม่
ค่ะ
อ่า
แล้ว
เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้าน
เว่นอ๋อ
หมื่นกว่าสาขาลงครบครับหนังปลานายประมงแล้วก็จะมีในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
บิ๊กซีแล้วก็โลตัสอารมณ์แบบอลังการมาก
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ว้าวสุดยอดเลยนะฮะก็ขอขอบคุณมากเลยค่ะ
แล้วก็อ่าภาคเหนือมีห้างริมปิงด้วยนะของคนเหนือของเรา
อ่ะฝากได้เลยฝากได้เลยห้างปิดที่ไหน
ห้างริมปิงฝากฝากฝากค่ะ
ขอฝากด้วยนะครับนายประมงนะครับขอให้แบรนด์นี้เข้าไปอยู่ในใจของของของทุกคนนะครับผมเป็นคนตั้งใจทำคือผมถ้ารู้จักผมผมมาจากเด็กเสิร์ฟฝากติดตามอายุน้อยร้อยล้านตอนที่
บ้างห้าง
อี พี หนึ่งร้อยหนึ่งนายประมงนะครับ
อ่
สุดยอด
จะรู้เลยว่าผมมาจากสายอาหารล้วนๆพอเราทำอาหารเนี่ยเราคนชอบทำอาหารเราเราจะทำด้วยรสชาติที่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 เหมือนกับเราจะรังสรรค์รสชาติรสชาติออกมาถึงแม้ไม่ใช่เชฟแต่ว่า
า
เป็นคนสายทำอาหารมาตั้งแต่เด็กครับ
อ่า
ได้ขอบคุณมากเลย
ชอบทาน ได้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ